ถ้าผมบอกคุณว่า มนุษย์คนแรกไม่ได้ถูกสร้างจากดิน ไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่เกิดจากต้นอ้อยที่เติบโตกลางบึงศักดิ์สิทธิ์ในแอฟริกาใต้ คุณจะเชื่อไหมครับ และนี่คือเรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดของชนเผ่าซูลู เรื่องราวของ Uthlanga และ Unkulunkulu ชนเผ่าซูลูเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแอฟริกาใต้ พวกเขามีตำนาน มีความเชื่อ และพิธีกรรมเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งธรรมชาติ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้าที่อยู่บนฟ้า หากแต่เชื่อว่าเทพเจ้ามาจากผืนดินและต้นอ้อย ในตำนานของพวกเขา โลกเริ่มต้นจากบึงศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่า Uthlanga มันไม่ใช่เพียงบึงน้ำ แต่เป็นแหล่งพลังชีวิตที่ทุกสิ่งถือกำเนิดขึ้นที่นั่น และในวันที่เงียบสงัดที่สุด มีแสงสีทองพวยพุ่งขึ้นจากต้นอ้อยกลางบึงนั้น จากแสงนั้นเอง เทพองค์แรกได้ถือกำเนิดขึ้น Unkulunkulu เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้สร้างมนุษย์รุ่นแรกของโลก Unkulunkulu ใช้ดินและอ้อยจากบึง Uthlanga ปั้นเป็นชายและหญิงคู่แรก เขาสอนให้พวกเขาให้ล่าสัตว์ ทำอาหาร และสร้างไฟ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งมนุษย์เริ่มรู้จักคำว่าของฉัน จากความร่วมมือกลายเป็นความโลภ จากเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงตะโกน และนั่นคือจุดที่เทพเจ้าผู้สร้างเริ่มเศร้าใจ ตำนานเล่าว่าเมื่อมนุษย์เริ่มโกหกและฆ่ากันเอง Unkulunkulu ก็เดินกลับเข้าไปในบึง Uthlanga และพูดคำสุดท้ายว่า ข้าให้ไฟเจ้าอบอุ่นหัวใจ แต่เจ้ากลับใช้มันเพื่อเผาทำลาย ข้าจะไม่อยู่กับเจ้าอีกต่อไป แม้เวลาผ่านไปนับพันปี ชาวซูลูยังคงเชื่อว่าวิญญาณของ Unkulunkulu ไม่ได้จากไปไหน เขายังคงอยู่ในสายลม ในเสียงพัดของต้นอ้อย และในจิตใจของมนุษย์ทุกคนที่ยังฟังเสียงโลกอยู่ บางคนบอกว่าตำนานคือเรื่องเล่าของอดีต แต่ถ้ามันคือความจริงที่เราลืมเลือน เสียงจากต้นอ้อยอาจยังคงพูดอยู่ เพียงแต่ไม่มีใครฟังมันอีกแล้ว นี่คือ Uthlanga และ Unkulunkulu ตำนานการกำเนิดมนุษย์ของชาวซูลู จากช่อง MysticTrail เส้นทางแห่งตำนาน ศรัทธา และความลึกลับ